บัดอู้เจอได้บอกว่าว่าน้อยน้อย
ได้ก้าวชูดมันนี่เหล่าเลยพี่
ร้อยเหล่าพี่
มันต้องเดา
เดาไว้ร้อยเหล่า
เดาหัวกิ๊กเลย
ถ้าเดาหัวกิ๊ก อ่า ดีนว่าเมติกได้ไหม
ไม่ได้
ได้นะดีนว่าเมติกอันนี้ว่าเมติกเลย
อ๋อเออได้
อ๋อโน
พอโนไรลาวพี่บ่าว
เสียงดีบ่ดี อาโนแม่โนรา วันนี้เขาเรียกว่าโนรามีคุณค่าสูงแสง
โนรามีคุณค่าสูงแสง
ว่าเล็กเริ่มเดิมต้นพี่บ่าวเอ้ย
น้องที่เริ่มต้นนะน้องนะ
โดผู้คนดูเคลนเดี๋ยวนี้ไม่แมนเชิดชู
ออกมาแล้วคนดูแคลนเดี๋ยวนี้ไม่แมนเชิดชู
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นกินรำกินแต่เอกไม่อาเพอ ก็ว่าเป็นกินรำกินมาแต่เด็กฟังจนชินรู้
ออกเลยรำกินฟังจนชินรู้
และศิลปะเจ้าไทยแม่ เรารักในสายครูจึงก้มหน้าสู้เรื่อยไป
มาแล้วในสายครูกำนาสู้เรื่อยมา
เรื่อยมาหน่อยเออนักกันเรื่อยมาแล้วจึงก้มหน้าสู้กันเรื่อยมา
เจออยู่กำนาสู้เรื่อยมา
บัดนี้ขึ้นสู่ท่าคนแล้วโด
ขึ้นสู่สากล
ขึ้นสู่ท่าคนและส้มสีทุกคนได้รับทราบ
ออกมาแล้วสู้ซาคนสมตีทุกคนช่วยรักษา
ศิลปะปลายดาวฟันโนรามีนันมา ประจักษ์สายตาและก้าวไกล
มีนั่นมาประจักษ์สายตาก้าวไกลไป
และองค์การสร้างประชาชาติ
เออสหประชาชาติ
โอ้นี่แน่
เออ
ประกาศให้เป็นผู้ปัญญาเราโนราเจ้าตายไม่ให้ไปนะ
ออกมาแล้วผู้ปัญญาโนราเจ้าตายไม่ให้ไปไหน
แล้วศิลปะเจ้าตายคงจะไม่ให้ไปนะพี่นา และศิลปะที่เจ้าตายคงจะไม่ให้ไป ถ้าว่าบินไปช่วยเชิดชู
ไม่ให้ไปถ้ามิดไม่ช่วยเชิดชู
ช่วยเชียร์กันเติร์ดนะแม่นา เฮ้ยยังหน้าอู
ว่านะแม่ ยังหนาว
สิ่งนี้ประเสริฐแม่ช่วยเชิดชูคงจะอยู่คู่แผ่นดิน
ช่วยเชิดชูคงอยู่คู่แผ่นดิน
โนรานะเจ้าตายเรารักในลายสิ้น
โนราตายยังมีลายสิ้น
พัทลุงเป็นแผ่นดิน พัทลุงแผ่นดิน นำสิ้นโนรา
เป็นแผ่นดินแนะนำสิ้นโนรา
โนราแม่นำโนราไอ้เรานายนำสิ้นละมาโนรา
เป็นแผ่นดินแนะนำสิ้นโนรา
แม่พี่เอ๋ยต้องกันต้องมามา
มาเด้มานัง
มานี่มานัง
มานี่มานังนังไปลาวสาว
เอาละครับพี่น้องครับไม่ว่าลูกเส้นเรื่องดีเรื่องรวย ก็เรื่องดังๆเด้เด้ ต้องพูดดังๆที่พี่น้องครับเบอร์แม่นี่นะครับโบราณโบราณว่าไปบ้างเรื่องไปบ้างพี่น้องครับไอ้ย่านั่นแหละ เอา รอยยิ้มก็แควนๆคือกำลังใจของโนราเสียงปรบมือดังๆพี่น้องครับ
เน่เน่จะมานัง
มานัง
ไอ้น้องเอ้ยน้องทำนะว่าพัน
เด้เด้จะต้องมาพัน พันเด้พันนา
ไอ้นี่ปีก็ไม่พัน น้องทำนะว่าซี่
เด้กะซี่พันนีกะซี่ซี่ซี่เด้ตำว่าซี่ ซี่เด้โต ซี่เด้ซี่โต
ปีก็ไม่ว่าไม่ว่า
ไม่ว่าเด้มา
เด้
เอ้า
เน่นังนังพันเน่นา
ไม่
ไม่พัน
ไม่
ไม่พัน
โต
โตนัน
โตนั่น
โตนัน
ไม่ว่าไม่ว่า
เอ้า
ไม่โตนั่นไม่ว่า
ไม่พันที่โตนั้นไม่ว่าโตนั้นละเราโตนั้นไม่ว่าพันไม่พันที่โตนั้นไม่ว่า
โตนั้นไม่ว่าแม่
โตนั้นไม่ว่าพันนาไม่พันที่โตนั้นฉันไม่ว่า
ใน Phatthalung แล้วเกลียวข้าน้องนะ
พี่เออทำ Phatthalung นี่ไอ้ปีไอ้น้องทำ Phatthalung
เออ
Phatthalung เรานี่มีของดีหลากหลายมากมายก็ว่าเมืองหนังโนราอูนาข้าวเปล่าน้ำตกแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามของอกทะลุ
น้ำพุร้อน
น้ำพุร้อนล้วนแต่เป็นของดีของจังหวัด Phatthalung ทั้งปี
เออ
ถึงวันนี้เลย
ปัดพื้นเรา
เราจัดสรรกันอ้ามาแล้วของดีของจังหวัด Phatthalung ที่พี่น้องไม่เคยเห็นปีหนึ่งมีสักคน
จริงเหรอ
เออมีตัวแกล้งตัวจริงตัวเจ้ากว่าเท่านั้น
ตัวใหญ่เอ็นของดี Phatthalung
เออเพื่อเป็นการเป็นเจ้าเวลารอยยิ้มและเส้นตบมือต้อนรับของดีของจังหวัด Phatthalung ทีครับพี่น้องครับ
เจ้าผีบรรลุมาแล้ว วัดดีค่ะ
เดี๋ยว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 
ใส่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เออเออเออ
เออมีปัญหาอะไรอะคะ
โอ้
เดี๋ยวฉันเลยค่ะโคตรดีมาตาลุง
เดี๋ยว เข้าเข้าใจเลย
ใกล้กันโดกระจายเออ
นี่ผมว่ามันต้องมีการเข้าใจผิดอะไร
เข้าใจผิดอะไรน้อง
นี่ในกองดี Phatthalung
แหมเอ้ยน้องเอ้ยฉันเลยค่ะสินค้าโอทอป Phatthalung ตัวนึงค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักดอกเอ้ยลูกเล็กเด็กเด็กคนเฒ่าคนแก่ก็รู้จักฉันเพ
ในชายาอีคุณกระตุยควาย
ต้องค่ะ
พอว่า Phatthalung และแก้วข้า
แก้วข้า
ในว่าแม่เออไม่สบาย
Phatthalung แก้วข้าเคยในว่าไม่สบายมาในว่าไม่สบายละน้องในว่าไม่สบาย Phatthalung แก้วข้าไม่ว่าไม่สบาย
นี่น้องเออน้องตัวเออปีกูนะเออให้พี่ทำนะว่าเขา
เอ้เด้จะต้องว่าเขา
นี่วันนี้เลย ในเมื่อออกมาตั้งร่องคนแล้วก็ต้องตามน้องตามนางกริ
ใส่น้อง
ตามประลองปัญญากันเลยวะในจังหวัด Phatthalung นี้เขาว่าเร็ว
มีเข้ามา
มีผู้เข้ามา
ขนาดเลย
ไอ้น้องตู้กับปีกูนนี้ ทดลองเอ้ยเจอเข้าเนี่ยว่า Phatthalung มาคนละ ไอ้แม็ดเลยในจังหวัด Phatthalung
ใน Phatthalung เลยว่าใครโดนจับเข้ามาว่าขัน
ถูกต้อง
โอเคค่ะ
บาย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 
เอาเลยค่ะในใต้นะ น้องอ่อนว่าฉันค่ะให้เกียรติเธอขึ้นก่อน
ใช่ไหม
เออเอาเอาเอาน้องตู้กันก่อนเอาหลุดนี้มา
อ๋อเดพี่เออนี่เราจะทำมาเข้า
ทำมาเข้า
ทำเป็นเข้าแดง
อ่าเข้าแดง
เอามาเอามา
จะเข้าใจเซิง
เข้าใจเซิง
เน่ทำเข้าโป
เข้าโป
จะทำเข้ายา
เข้ายา
มาทำเข้าปาเจ
เข้าปาเจ
เข้า
อ่ะ
เข้าหา
ฉันทำเข้าเจีย
เข้าเจีย เข้าเลย
เข้าตักควร
อยู่ตรงกลางเข้าตักควรเลย
แล้วเพื่อนผีเราเข้าตักควรก็มาพังอ่ะน้อง
กาก้อยตั้มในจังหวัด Phatthalung
เพราะเดี๋ยวเขาตักควรไม่ใช่อยู่บัดลุงหรอกค่ะ
อยู่ตรง
อยู่ตรงกลาง
แสดงว่าปลานลงแล้วเลยค่ะ
เอ๊
เปิดนี้เลยน้องมันป่าบุรุษนั่นอยู่เขาต่างคนมา
จริงเหรอ
ตึกเจนผ้ามาอะไรไล่ตัวกันวันนี้
นี่ตอนนี้
อะไรอะไรบาดป่าบุรุษปีเป้ดอกเออ
ไม่น่าตั้มไปตั้มเลยเลยเข้าต้องบ้านโนราหมดนี่
พอเข้าท้องกันเลย
บ้านโนราหมดไหนหัวนี่
ลองหันได้ดอก และจะกระทำเข้าเทิง
มันทำเข้าออกรู
อ๋อ นี่ก็ออกรูนี่แม่ก็มาเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด Phatthalung
สัญลักษณ์เลย
แม่เอ้ย
ใช่เหรอ
เขาออกรู
ไหน
จะกระทำเขาขันค่ะ
เข้าอะไรเรา
เข้าไรค่ะ
อยู่ตรงไหนแต่นาเข้าเลย
แม่เข้าไรก็มาอยู่แต่ตัวเราเลยน้อง แล้วไปอยู่แต่เออตึงเราอยู่ Phatthalung เข้าเลยก็อยู่แต่เราใจเออ ในที่สุดก็ก็ตกมาตาย
นี่ทำมาเข้า
ทำมาเข้า
ทำมาป้า
โทษทำมาป้า
นู่นกับป้า
เดโดกับป้า
นู่นกับป้า
นู่นกับป้า
ตู้ทำนวนา
ธรรมดา
นั่นทำวนา
เออธรรมดา
อ๋อปัดลุงนี่ก็ทำหน้ากันมาก
ทุกตองปัดลุงเป็นเมืองอูก้าวอูหน้าอูนาม
ฮันเล
เพราะฉะนั้นทุกคนส่วนมากแล้วคน Phatthalung นี่จะทำหน้าเป็น
ทำหน้าเป็นเพ
ซึ่งน้องตู่ตู้นี่เป็นคนจังหวัด Phatthalung โดยแต่
แต่เลย
โดยไส้เลือด
นะ
ตึงทำหน้าเป็นไหม
ตั้มเป็น
เอานี้
วันนี้ผมจะดำนายเล่
โอ้ยเคยดำไหมเล่า
โปรเคยดำแม่เคยดำเมืองไม่เล่า
แม่ก็เคยดำเป็นคนแบบลูกไอ้ขา
อ๋อ
เราก็ทำหน้าใจเออ
ถ้าแบบนั้นเดี๋ยวผมดำให้เล่เอาลูกกูมา
ก่อยไว้คนหน้าที่การดำหน้าค่ะ หายอ๋อจะหมดว่ะ แม่เว้ย ก็จะว่ากำกลาเลยค่ะ
ดำเข้าจากว่าเรียบร้อย ไอ้ยะเอาเรื่อง
ร้อนร้อนร้อน
เลือดแตกร้อนร้อน
เฮ้ย แล้วดำพี่พื้นแต่ลำมาบิงเราเล่า
เลยท่านดับท่านไม่รู้เลยท่านดับต้อยล่างเหรอ
อ๋อตำหน้าถอยหลังเลยตำหน้านี่ก็ดับถอยหลังเลยนะ
เออ
แม่เอ้ยฉันก็เคยตำหน้ากะเออตำหน้าเต้นเร็วกับบอกก้าวทุกก็มัดเป็นเลี้ยงก็ป้าไปว่าไปหลอกก้าวเจ๊จะจ้าที่การหนวดก้าวค่ะเออ
อ๋อ
การหนวดข้าวไม่ใช่ก็หนวดง่ายๆค่ะเออหนวดข้าวแม่เต้าเราไม่มีใครนาค่ะ
เออ เออ
เพราะแม่เต้าเราว่านแกตูเหมือนกันเวลาแกหนวดข้าวแม่เอ้ยเฮ้ยบูบพรึบพรับพรึบพรับ ฉันจะได้ติดการหนวดข้าว
นี่ได้ที่การหนวดข้าว
เธอมาเป็นเสาที่
เออตัวไปเป็นเท่าไอ้ปีทุนนี้เออเป็นเท่า
ให้เราเป็นเจ้า
เออฉันจอบเลยเสาอยู่ดีๆ
ฮ่าฮ่า
ไม่ไม่ต้องอีจ้าเถอะค่ะ
เอาในชาติการหนวดข้าวก็ผมไม่เราไม่เลย
การหนวดข้าวไม่ใช่ก็หนวดกันง่ายๆนะคะ
เออ
หนวดข้าวลักจากเราถุงมาจากรองข้าวเร็วเราต้องเอาเลี้ยงข้าวมาเรียงกันค่ะ
เออ
เรียงข้าวมาเรียงเราต้องเกคว้างโอโขนนะเกเกเตมันไปโอโขน
เออ เออ
ถึงกับตังตังตัง ก็จะมีไม้ขุมขันค่ะจะถ้าติดการหนวดข้าวค่ะ
เอาชาติการหนวดข้าว มีการกวาดลมข้าวแบบโรย
เอ๊ะเอ๊ะ เจ้าไม่ต้องเต้นเลยค่ะ
ไม่ต้องเต้นเลย
เจ้าไม่ต้องโยกฉันโยกเองสิค่ะ
เออได้ได้
เอ๊ะ
นี่คือการหนวดข้าวค่ะ
นี่คือการเดินข้าว
จ้า
นั่นทำวานา
เออธรรมดา
นี่มานา
หน้าหน้า
เล่นาเล่
หน้าเล่หน้าเล่
นาเล่นาเล่
หน้าหน้าเล่
นี่ถ้าพูดถึงคำว่าเล่แล้ว
ใส่เหลา
บ้านเราแหละ
นะ
ออกบานจู้เลยนะ
นี่ไม่เจือนี่ย่อมเนียนพวกบ้านเราเพ่เละ
เออ
อืมในก็เชียงโบเล่น้อยเต้เต้
แม่เอ้ย
ตอนนี้นี่แม่ความตาเล่น้อยบ้านเรานี่ได้รับการยกย่องเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกเออได้รับประกาศจากไอ้ร้อยอย่างเรมซ่าร้อยอะไรก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษไม่รู้จัก
อ่า ครับ
นั่นเลยน้อง
อืมนี่ต้องมาเล่
เออทำมา
นี่ทำไมเลย
นี่มนต์เสน่ห์
บนสเล่
อันนี้มนต์เสน่ห์
เออบนสเล่
มาเล่มาไล่มาไล่เล่เข้า
เน่เข้า
งานเข้า
นั่นเข้า
เล่ป้า
นั่นป้านั่นป้านั่นป้าเน่นา
เล่
นั่นนาเน่เล่นั่นเล่
เสน่ห์มนต์เสน่ห์
สเน่บนสเน่เข้าเข้า
เล มนเสน่ห์มากลายมันเน่ไอ้ละนอบนเสน่ห์มากลายเข้ามาลาเลมเสน่ห์มากลาย
แล้วคอยเดินทางกลางพงอ่อนนาโน มาตาเปียเรามาค มาเดิน
จะทำมาเดิน
อาเน่เน่จะทำมาเดิน
จะทำมาเดิน
พี่เออได้เดินทาง
เดินเดินทาง
เดินเดินทางเด็กนั่งดูพุง
เดวังโลพัง
เด็กนั่งดูพุง
ทางโลก
ไอ้ไม่ลง
ลงเลย
ลอนลันลันเมาผู้เข้าเคินลอนลันลันเมาผู้เข้าเคิน
พี่น้องเอ้ยน้องทำมาเทว
เด้เด้จะทำมาเทว
ไอ้ปีคุณทำทิว
ไอ้ได้ทำมาทิว
ไอ้ตรงนั้นก็ทิว
ทิวทิวทิว
ไอ้เดริมนั่นทาง
ริมทาง
ไอ้นี่ละริมนี่มันทาง
ริมทาง น้องก็ยก
อายกแล้วยัง
ยก ยาง
อายางแล้วเดิน
เดิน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  ไอ้ย่า ชอบเรียกเออดังดังดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่คุณเตือนมันแหม่กงลวดมา
คือเราเดินเดินเราเดินตามตามหายของเราอะน้อง เราไม่ต้องไปเดินเหมือนเพื่อน
โอ้ ไอ้เด็กยก
เด้ยกอย่างเดิน
ทำที่น้องเออทำเป็นเชิงคืน
เด้เด้ทำเป็นเชิงเกิน
ปีคุณทำชอง
ไอ้เด้ทำมาทอง
น่านชอง
ชองตั้ง
เชิงเดินของน้ำจำบางเชิงเดินจองน้ำจะรำบาง
ไอ้นี่ละจางลำบังนี่ละจางลำบัง
เชิงเดินจองน้ำจำบางเชิงเดินจองน้ำจะรำบาง
เชิงเดินจองตั้งตู้รู้มา
เราว่าอะไรอะน้องอะน้องนางเอ้ย
มาเอออันนี้ละจางลำบัง
มาเลตามาเลตาเวอร์ทอง เชิงเดินจองน้ำจะงำบางเชิงเดินจองน้ำจะงำบาง
ทำที่พี่เออให้พี่ทำมาปาก
เด้เด้จะทำมาปาก
ใช่
นี่แล้วแต่เธอใจฉันำปากกะ
ใช่อะ
เพราะฉันมีปากเป็นอาวุธ
ในบ้านเป็นอาวุธ
ไอ้ไรคนกินปากมีปากเป็นอาวุธกระจายเออ
นี่มีบ้านเป็นอาวุธนี่มัน
นั่นเลยน้อง
จนเดี๋ยวแรกเป็นเลนเลยเดี๋ยวเด็กๆน้องๆไอ้ก้าวเจ็บพิษ
ไม่จ่ายผ่านนั้นไม่ถึงว่าฉันเป็นเมกาฉันก็ต้องจ่ายปากให้เป็นอาวุธเลยค่ะ
เออ อ๋อนี่ อันนั้นปากในมันออก
เดปาก
ปากเนดออก
เด็ดปากเด็ดดอก
จบผ้า
ป้าป้า
ผ้า ศิลาเน
มันละ
นี่ราเรือลมจมรุกข้างนี่ราเรือลมจมแต่รุกข้าง
ไอ้นี่ละยมลูกข้าง
นี่เลยทำลูกข้าง
ไอ้นี่ก็ยมลูกข้าง
นี่เลยทำลูกข้าง
นานี่รักก็เดินลมวิทยายมแต่
นี่ราเรือลมจมรุกข้าง
นี่
ราเรือลมจมรุกข้าง
เล่สะอาดประหลาดสบาย
เด็ดอาดสบาย
แต่หน้าโรงกันสบาย
และหน้าลงสบาย
ตาลังก็สบาย
มาลังกาสบาย
เล่เล่ใครๆก็บัลลัง
ได้คลายบัลลัง
เล่เล่ใครๆก็บัลลัง
บัลลัง
นี่ นี่เป็นบัลลังก์ทั้งสองข้าง
เป็นบัลลังก์ค่ะ
นี่น้องตู้ก็เป็นบัลลังก์ ปีคุณก็เป็นบัลลังก์
บัลลังก์
ไอ้เล่เล่ใครๆก็บัลลังก์
บัลลังก์
เล่เล่ใครๆก็บัลลังก์แล้วมันมี
บัลลังก์
มีที่นั่งพักร้อนก่อนศิลามีที่นั่งพักร้อนก่อนศิลา
ก็สิ้นลา
นี่ละครศิลาอันนี้ละครศิลา
นี่ละครศิลา
มันมีที่นั่งพักร้อนก่อนศิลา
ที่นั่งพักร้อนก่อนศิลา
ที่นั่งพักร้อนก่อนศิลา
เฮ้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 
ใช่
และไทเตอร์ไม่มานั่งบัลลังก์ฉันมั่งอ่ะน้อง
ก้อยมันโจ้หนังบัลลังก์ต้นปูอีตายเลย
นี่ นี่เตอร์ว่าบัลลังก์ฉันพุกเหรอคะ
กาเล่จากรูปร่างลักษณะคือหน้าว่าจะพุกแล้วได้รุนนี่
แหมเหรอบอกแกแล้วไม่ดีเลย
โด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 แต่เขาวันโดอีแกเราโดโดเขาวัน
อย่ามานั่งนะวันเราตึงเลื่อยตึงรอนแบบนี้ก็ไม่ต้องมานั่งมาลังเรา จะไปเลย ไม่ต้องมาเลยนะ
ทำตีเปียทำเป็นนาลา
ได้ทำงานละ
นั่นตะมานา
ได้ทำมานา
ใช่นี่ตอนนี้ต้องบอกตัวใจเลยต้องมีอะไรตรงตีเลย
ขอบใจนะตาจีจ่าให้ปีทำนา
ใช่ครับ
ปลาในเตเนียนค่ะแล้วผีน่ารักว่าเพื่อน สวยใจเอ
เฮ้เฮ้เฮ้กวางไอ้จบก่อนไม่ใหญ่ก็ใจตำนานสวยกะ
ทำนาได้คะ
นาลาดกะ
นาลาด
ไม่ไม่จ่ายหน้าลาก
อะไร
ตาหน้าปันเนียนคือต้องตำหน้าไหม นี่ที่ตอน
ไอ้เต้าว่าฉันนานาโบลตึงไปทำนาไม่เออ
ไม่เลขที่อ่ะ
ต้องไปต้ม
ไม่เคยว่าเลขเดียวเดียว
ตามก่อนเลยว่าฉันช่วยมาเออตามเลยที่ใกล้ว่าฉันช่วยก็เรื่องโอ้ตีตีค่ะ เห็นไหม
ทำตีเปียไอปีทำวานา
เด้เด้ธรรมดา
นาน้อยมันนาลาก
นาเดมนาลา
ไอเดทำมาปาก
เธอทำมาปาก
เดปาก
เด้ปากเด้ทอง
เด
นี่ปากเด้ทอง
นานทองเดข้าง
เด้ทอง
เดทองเดข้างพิเลเป็นรังรูปพยักหาเป้าแต่รัก
ษาเลเป็นรางรูปพยักความรักษาเลเป็นรางรูปพยักความแต่รักษา
ความรักษา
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 ไอเลเป็นรังรูปพยักเป้าแต่รักษา
เลเป็นรางรูปพยักความรักษาเลเป็นรางรูปพยักความรักษา
เด้เป็นร่างลูกพยัก
นี่ต้องเป็นรางรูปยักษ์
โต๊ะทอง
เป็นรูปยักษ์
มัน
เตื้อตาบองกันทั้งสองตน
สู้
แน่นอน
เพราะว่าเจ้าปานาของยักษ์นี่ก็เรียกว่าตุน นี่ไม่ทราบว่ายักษ์นี้ จานเต้านี่ ความรักษามันบดก็ว่าจะรูปเป็นรางรูปยักษ์ความรักษานี่มาความรักษาด้วยตรงนี้
มาความรักษาถ้วยพระราชทานลูก
ความอะไรได้ก็
ถ้วยพระราชทาน
โอ้
องค์พระสยามเทวาธิราชสั่งให้พ่อมาคว้าว ถ้าไม่ได้โรงนี้พาไปให้โรงอื่นพ่อทุบมือ ไม่เชื่อคอยแลลูก
ความรักษา
ได้ความรักษา
ความรักษา
ได้ความรักษา
ความรักษา
เลเป็นรางรูปพยักความรักษาเลเป็นรางรูปพยักความแต่รักษา
เออ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ
ทองค่ะ
การตับบทสามจัน เหล็กเดียวนี้ก็เรียกเพลงตับเพลงทูน
เพลงตับเพลงทูน
เพลงตับเพลงทูนเราก็เล่นกันครบตามกติกาตามกฎตามเกณฑ์
นั่นเลยค่ะ
ลำดับต่อไปนี่จะเป็นการขับกลอนซี่กลอนฮอกกลอน
นั่นเลยค่ะ
ก็เรายิ้มในเสื้อปรบมือ ให้กับตัวเราหนุ่มคุณทักที่พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
นี่อย่างเลือดแต่เราช่องนอหลูบล้อเร็ว
ไอ้ยา
เรามาครับกลอนซี่
โตกลอนซี่กัน
โตกลอนซี่กลอนฮอกกลอนทอย
กับ
ให้กึกกองกำปานาดมาเออซองหนักปราดโชสิ้น
กองกำมานาดร้องหนักปลาโจซิ
ไอ้กึกกองเว พี่น้องเออตัวทองฟ้าตัวระนิล
โอเวหาตัวทองฟ้าตัวระนิ
แล้วก่อนสีจากสิ้น เบาเออหน้าลาวปิลโนรา
จากศิลปินโนรา
แล้วอบจ Phatthalung ก็มุงจัดอา
อบจ Phatthalung แล้วก็มุงจัดอา
เกิดพระเกียรติเจ้าฟ้าเกิดพระเกียรติเจ้าฟ้ามีโนราชิงใจ
เจ้าฟ้ามีโนราชิงเจ
เออลูกจะหมดก็มาด้วย เออลูกดักดูก็มาด้วย เราก้าวมารับตัวใหญ่ กานาเรามาด้วยพี่น้องเออจะเข้ามารับตัวใหญ่
กานาเรามาด้วยเข้ามารับตัวใหญ่
แล้วชิงชนะชัยเอาถ้วยใหญ่เข้ามาครอง
ชนะเจยแล้วตัวใหญ่เข้ามาครอง
โรงนี้ดีเด่นเชื่อตะเม เราไม่เคยเป็นโซ่
นี้ดีเด่นไม่เคยเป็นโซ่
แล้ววังให้ญาติพี่น้องเขายกยองฝีมือ
ญาติพี่น้องเขายกยองฝีมือ
แล้วเรามารำกรีดใจน่าชายสามาอ๋อชายสามาบอกเก่งกาจว่าโรงในอยู่ไม่ใช่
แล้วเก่งกาจว่าโรงในอยู่ไม่ใช่หรือเก่งกาจว่าโรงในอยู่ไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่หรือนะแม่นะแล้วอยู่ไม่ใช่หรือเราเก่งกาจว่าโรงในอยู่ไม่ใช่หรือ
แล้วเก่งกาจว่าโรงในอยู่ไม่ใช่หรือเก่งกาจว่าโรงในอยู่ไม่ใช่หรือ
แล้วแม่ช่วยเชียร์กันเติด นายยิ่งใจและไว้เรื่องลือให้ระบือว่าเช่นเต็มเป็นโต
ให้ระบือว่าเช่นเต็มเป็นโต
สมเกียรติด้วยประกานิตา แล้วหน้าที่ราชเจ้าเป็นดาวแชมป์ปีออกหกแล้วซกพอซอ
ดาวแชมป์ปีออกหกองพอซอดาวแชมป์ปีออกหกองพอซอก
รรมการต่างกันเห็นว่าเราเป็นต่อ
เออพี่เออ
แม่บอกกะลงเห็นด้วยความเป็นใจ
แล้วแม่พอลงเห็นด้วยความเป็นใจเออแม่พอลงเห็นด้วยความเป็นใจ
อาณานี้สมเกียรติด้วยด้วยพระกานิตาได้นำพาวัฒนธรรมนำสมัย
ได้นำพาวัฒนธรรมนำสมัยนำพาวัฒนธรรมนำสมัย
แล้วแม่กะคงเห็นด้วยให้เรารำถ้วยชัย
ไม่เคยเห็นด้วย
เรารำถ้วยชัยถ้วยใบใหญ่เอามาครองมาครอง
ด้วยเรารำถ้วยใหญ่ถ้วยใบใหญ่เอามาครองมาครอง
กระเสื้อนี่ก็ซิ่งมาจริงตัวเจ้าฟ้า จริงตัวเจ้าฟ้าเรา โนราไม่มีมองมีมอง
จริงช่วยจับว่าเราโนราไม่มีมองมีมอง
ตามกติกาต้องมาทุกตอง
ตามกติกา
มาทุกตองความปรองน้องให้รวมใจรวมใจ
ตามกติกาความมาทุกตองความปรองดองให้รวมใจรวมใจ
มารวมกันนำพาน้องบ่าวเออเราโนราตายแท้
เออว่าน้ำพา
โนราตายแท้มาปล่อยแผล
ไอ้หญิงได้หญิงได้
ออกนำพาโนราตายแท้รอบเลยแผลหญิงได้หญิงได้
คนมันลุกเป็นลางของคนมีใจแล้วเอโนราย่อยไปขวาด้วยพระราชทาน
โอ้พี่พี่น้อง
โอ้โนราย่อยไปขวาด้วยพระราชทานมา